นี่ ป้า ตัวดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย โด่งแรกแหกหมานได้เลย ซอมก่อนพี่น้องเอ้ย แหนงมัน ป้าตัว ตัวนี้สับยอดมาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ทักทายสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ แล้วก็สำบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เช้ามื้อนี้ก็ข้อยก็ได้มานานะ มาหาตกกาพี่น้องเอ้ย มาหาหว่านกานะ เอ็ดโหนะ เพราะว่าอันกานะข้อยนะหว่านแต่มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้นะพอดีมัดโหนะ ก่อนที่ข้อยจะไปมัดโห ข้อยก็สิได้ไปหาหน่อไม้มาแกงกินง่ายก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ก็ไปกับหมอเงินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ต้องอันเอามือจับเอาได้พี่น้องเอ้ย อันโทรศัพท์ก็เพราะว่าอันขากล้องแม่น้องแตนนะหักอีละ หักดุอะไรพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วมันของมีมันนะเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้หาเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนไปก็ขอขอบอกขอบเจอหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเนาะ ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจสู้ๆ ต่อไปแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้หาเลาะเบิ่งหน่อไม้แถวห้วยนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินหน่อไม้ดุช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย โคแมงกะจี้ก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้นะ พอได้มื้อซื้ออันแกงหน่อไม้นี่ แมงกะจี้ก็มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เด้อ ตัวน้อยตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ก็ มันเอาสะอันขี้มันออกแล้วป้าตัว มันบ่โดนเลิกปะละป้าตัวนี้ ดำๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
โดนมาแล้วแข็ง
ดินมันแข็งเนาะ
มันเลิกเท่านี้อะ
โดนบ่เลิกปะเลย การกลางคืนแต่ละ
โอ้
ขยื้อขยื้ออยู่นะเงิน
หลายแมลงไปก้านหัวหื้นนะ อยู่ที่ควาย สวิงไป ชื่อ
นี่ หน่อไม้ท่านได้เห็นกองขี้ควายแล้วเพื่อเดี๋ยวโคนกองขี้ควายพี่น้องเอ้ย ป้าด หน่อไม้ก็ออกไก่แม่นะเงิน ก็อยู่ก้นนะ นี่ป้าตัวดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย โด่งแรกแหกหมานได้เลย นี่โอ้ คอยก็สิได้หยางมาหาบ่เงินไปก่อน กินนี่นะโคแม่กะจี้พี่น้องเอ้ย
หอยยาวๆเลย
หืม
สบายดี ก็ด้นหน่อไม้ก่อนทำหมูละหมูจะกอหน่อไม้
ก่อนทำไมก็จึงก่ออยู่ก้นเนาะเขาคุดนะ
พุด
จักเขาจักบ่เงินเลย เขาก็คุดคือเดียวบ่เงินก็คุดคือเดียว
พุดมันนี้ละหาอันดอกบำบำ
ดงบำบ่
พุดเห็น
เห็นแล้วป้าตัวดวงขาวงามไหมเนาะถ้าคุณหานะได้ดวงบ้ามพี่น้องเอ้ย นี่
เดี๋ยวนี้
มีสองอันบ่ หน่อขาวดวงงามเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวมีสองหน่อ สองหน่อเพื่อน นี่ มีสองหน่อพี่น้องเอ้ย มานี่สิได้เก็บผักเกษตรมือกับแกงหน่อไม้ก็พี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะมีแท่ละหาได้หลายได้เห็นผักเอาผักก่อน เพราะว่าไม่ได้มาทางนี้นะ ขาไปแล้วไปทางนี้พี่น้องเอ้ยขามือละมือทางพูทางดงพู มันก็สาวสาวเอาอยู่ ผักก็มีแต่ยอดงามๆทั้งหมดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกห่ำมาแล้วมันก็ปรุงใหม่พี่น้องเอ้ยผักนี่ก็ ปรุงงามพร้อม บ่เงินเพิ่นได้อันถางทางอันเฮาไปสับเอาหน่อไม้พี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้มันมีสองอันอยู่กองกอพุ้นนะ เพราะว่ายาวละ <laughs> บ้งเกือพี่น้องเอ้ย นี่ บ้งเกือละงอดอยู่ บ่เงินเพิ่นถางแล้ว เราก็สิได้สับเอาก่อน เพราะว่าออกก็ออกอันอยู่ในกองกอพุ้นละพี่น้องเอ้ย นี่ดอกใหญ่เติบ โอ้ย ทิมเบอร์อัน ทิมเครือกงกือแล้ว โอ้โกย โกย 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 ย่าน ข้อยย่านบงกือพี่น้องเอ้ย ปาโต ได้เป็นปลายแล้วเงินสับนะ โดมสิใหญ่จะดีพี่น้องเอ้ย มันเอายะนะ มันอยู่กองกอพุ้น ดอกไม่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ นี่ ว่าอยู่นี่นั้นมีสองดอกนะ อ่ะ กุ๊ด สับได้ละยอดเลย กุดเคิงเขา นั่นนะ สับได้ทุกยอด กุดเคิงเลยพี่น้องเอ้ย เสียดาย โดงสิเยอะตึบ นี่นะ ไผ่เหลิมพี่น้องเอ้ย ไผ่เหลิม ไผ่ไหม้นะ เอาไปเอาข้างในพุ้นนะ ก็เห็นหลาย มีสองอันมันก็
เอาเข้าโคก
ฮะ เฮาเคาะ บ่เงินว่าเฮาเคาะแล้วพี่น้อง บ่เงินเพิ่นเฮาไปเอาอยู่ทางในพุ้นพี่น้องเอ้ย ป๊าด หลายบ่เงิน หลายอยู่เนาะ ຊອມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແໜງມັນ ແໜງນ້ອຍແໜງນີ້ມັນຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ອນໆ ທັງໝົດ ປ້າ ຕົວພໍດີແກງເລີຍຊັ້ນນີ້. ອັນໜໍ່ໄມ້ຂີ້ປໍຜາ ເຂົາຈູດກໍມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າມັນຮົກຢູ່ໜ້າເຂົານະ ເຂົາຈູດ ວ່າກໍໜໍ່ໄມ້ມັນຫຼາຍ. ຝົນກໍບິຕົກຫາມັນ ການຄ່ອຍເນາະ ຕົກເມື່ອວານນີ້ກາກະຝົນບໍ່ຫ້າມຈັກປານ. ໜໍ່ໄມ້ກໍອ່ອນ ອອກກິດອອກຂັດອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ເງິນເພິ່ນນະຢ້ຽມເທື່ອໜຶ່ງກໍໄດ້ ບໍ່ຄ່ອຍຢ້ຽມເທື່ອທີສອງປະເທດນີ້. ແໜງກໍບໍ່ໄດ້ເຍີະດອກ ແໜງນ້ອຍໆໜຶ່ງ ນ້ອຍກໍເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີໃບຊ່ຳນີ້ນະ ພໍດີແຊບແກງກະ ນີ້. ແຕ່ຂ້ອຍຫາໜໍ່ໄມ້ກະໄດ້ພໍແກງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍກະຊິໄດ້ຍ່າງເລາະລົງນາກ່ອນ ເພາະວ່າບໍ່ເງິນເພິ່ນກະຍ່າງກ່ອນແລ້ວ ຂ້ອຍກະຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ຕອນນີ້ກະປະມານ 12 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກະຂ້ອຍກະໄດ້ຍ່າງມາຮອດຖຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍກະຊິໄດ້ເທາະໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ແລ້ວພາໄປນີ້ເພິ່ນເທາະເຮີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງຫັ້ນນະ. ແພ້ບໍ່ພໍ່ໄປນີ້? ປາໂຕ ເຕັມມັນກະສາບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍເອົາຜັກອອກກ່ອນ ຍັງຢູ່ໄດ້ ພໍ່ໄປນີ້ກູຢາກຍ່າງພຸ້ນໄດ໋. ກະສາບນ້ອຍພໍກະລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບຜັກອອກຈາກກະສາບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງອັນແມງກະຈີ້ອັນເອາະເດີພໍ່ແມ່ນີ້. ແມງກະຈີ້ກະເຫັນແລ້ວກະຂຸດນະ. ໜໍ່ໄມ້ກະເທາະແລ້ວ ແລ້ວກະພໍດີເຕັມກະສາບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມກະສາບຂ້າງໃນນີ້. ດຽວຂ້ອຍກະຊິໄດ້ໃບກ່ອນ ວ່າຢາກກິນເຂົ້າລະ. ມາຮອດແລ້ວກໍໃບໜໍ່ໄມ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃບໜໍ່ໄມ້ແກງກ່ອນ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ເຂົ້າກໍເຍອະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊອຍພໍ່ໄປນີ້ ເຈົ້າບໍ່ຢາກກິນເຂົ້າບໍ່?
ตัวนี้สับยอดมาพี่น้องเอ้ย ພຸ້ນນະ. โอ้ เป็นเสียดายเนาะ เสียดายยอดมันพี่น้องเอ้ย ดงโจ้ ดงขาว ดงงามจังซี่ หน่อไม้ก็ได้ใบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างก่อน เพราะว่าอันใบเทาะสมอนี่เลยนะ แล้วค่อยอันผ่า หน่อไม้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันไม่ได้ใบเมิดซ้ำ แกงบ่หลายนะ แกงพอกินพอพี่น้องเอ้ย ว่าจะกินข้าวแล้วตอนนี้ก็ สิแกงแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้มื้อนี้ ดงกะดงขาวๆทั้งหมดเลย แต่เก่านะค่อยว่าจะซุปพี่น้องเอ้ย แต่บ่ผักไม่มีเนาะ บ่ผักไม่เอามาเลย ข้าวไหม้ก็ไม่มีนะ แกงเอาคือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้ผ่าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ผ่าแล้ว แล้วผ่านกีบเยอะๆทั้งหมด กินกีบเยอะมันยังแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเทาะใส่หม้อก่อน เพราะว่าหม้อก็ไม่ได้เอามาแต่เฮินนะ เอาหม้ออันอยู่อันประจำอยู่หน้าหม้อหน่วยนี้นะพี่น้องเอ้ย หม้อมีหูนี่นะ เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำก่อนมันนี่กะ เสิร์ฟน้ำแล้ว แล้วก็สิได้เสิร์ฟเกลือก่อนพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟเกลือ ว่าอย่าให้มันจืดไวนะ เสิร์ฟเกลือแป้งนัว พอ ไปค้างขึ้นเตาไฟก่อน เดี๋ยวสิได้ให้เบิ่งเพิ่นค้างขึ้น อาจจะนานสุกอยู่แล้ว เพราะว่าอันลมมันพัดก้นหม้อกระดอนี่ ເພາະວ່າອັນຕັດໄມ້ລະໂຄມາກະເຮົາກະເຊມກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊມໃຫ້ມັນແຫຼມກ່ອນ ຍັງສັກລົງດິນໄດ້ ຍັງໄດ້ນະ ຖ້າບໍ່ເຊມກະສັກລົງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ລະໂຄກະກອງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຈັກພໍມີພໍສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ເງິນ
ບໍ່ພໍ
ບໍ່ພໍບໍ່ເງິນແລ້ວນະ. ເຊມໃຫ້ມັນແຫຼມໆ. ໂອ້ ໃສ່ອັນຜາໃຫຍ່ບໍ່ເງິນ
ເນາະ
ຊິເຫຼືອຜານ້ອຍຊະ ຄ່ອຍເຊມ
ນ້ອຍຄືລົດນະ
ຄ່ອຍເຊມຊ່ອຍບໍ່ເງິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊມໄປເຈີ
ຈະແຫຼະ ເປັນຢູ່ແລ້ວວ່າ
ເຊມບໍ່ເປັນຈ້ະ ເຊມສີ່ດ້ານ ເຈ ຂາກໍຫຼອນລະ
ຂາຫຼອນ
ມັນໝົດ.
ເປັນດ້ານໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ມາອັນເຢັນນ້ຳໜໍ່ໄມ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂຕ ນ້ຳແຫ້ງລະ ຈືດລະ ດຽວຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ປົງເລີຍ ນ້ຳຈົນແຫ້ງນະ. ຊິໄດ້ມາຕຳໝາກຂວິດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກຂວິດກໍເຊີຫຼາຍຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນໝາກຂວິດອ່ອນນະ ມັນຢ້ານມັນບໍ່ເຜັດກໍເລີຍເຊີຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍຊິໄດ້ມາເຊີເກືອແປ້ງນົວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກືອເຊີຫຼາຍເຕີບ ເຊີໜ້ອຍຢ້ານມັນບໍ່ໂນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານມັນບໍ່ແຊບ. ເຊີຫຼາຍໆນະແຊບນະ. ອັນນີ້ເປັນກະດູກໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊີພ້ອມດຽວເລີຍ. ແລ້ວກໍໝໍ້ພົດ ແລ້ວກໍເຮົາຈະໄດ້ເຊີນ້ຳຕານາງມາແລ້ວກໍ ອັນນີ້ເປັນແມງກຸຈີ ນີ້ ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ແມງກຸຈີກໍ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຊີນ້ຳໝາກຂວິດກັບເນາະ ອັນນີ້ໝາກຂວິດເນາະ ນີ້ຕຳແຫຼະແລ້ວລະ. ຈະໄດ້ໄປຄ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ ຖ້າລະເຊີເຄື່ອງຄົບແລ້ວເປັນຕາແຊບກ່ອນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ້າງກ່ອນ. ໄດ້ມາຂະຫຼົ່ນມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອອັນຕຳເຂົ້າເບືອຢູ່ ແຕ່ລະເອົາມາຊື້ນະ.
อันนี้ก็บ่าวโมดเพิ่นได้ตำเจนางครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซื้ออันข้าวเบอร์น้อยนะ ซื้อข้าวน้อย ว่าจะให้มันเขียวเลย ซื้ออันข้าวเบอร์หลายมันน้ำมันสีหุ่นๆ พี่น้องเอ้ย สิได้ก้อยน้ำเจนางก่อนพี่น้องเอ้ย ก้อยน้ำก่อน
นี่ กล้ากิน ฮะ
ขออนุญาตเอามือปั้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ไม่ได้ซื้ออันทางกลางนะ ซื้อเท่านั้นมันพี่น้องเอ้ย มือปั้นเลย มันสบายนี่ อันนี้อันผักคะพี่น้องเอ้ย เอาเสื้อน้ำเดียวกับน้ำจะด่างนี่ อันนี้เป็นปลาแดก ซื้อพร้อมเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ปลาแดกกับปลาแดกโน่นะ ปลาแดกแซ่บ เอาน้ำมาก่อน เดี๋ยวค่อยสิได้มาซื้ออันข้าวเบอร์ก่อน ซื้อน้ำจะนางก่อนพี่น้องเอ้ย คุณหมอก็พดละ ตัวหอมตุ๊ดๆ เลยพี่น้องเอ้ย สิได้มาขลดหมากหม้อกับพี่น้องเอ้ย จักหน่อยยังปรุงนะ บัดนี้ก็ค่อยสิได้ปรุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวละ ปรุงแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิได้ตักเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ตักแล้วนะพี่น้องเอ้ย ช่วยโทษ สูตรหนึ่งเลย นี่ วันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำแม่แตนเด้อ แกงหน่อไม้แกงง่ายพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บอยู่แล้วมื้อนี้กะ ใส่กระดูกหมูนำพร้อมพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเด้อ ข้าวง่าย แกงหน่อไม้ใส่แมงกุดจี่แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักกระเซกินกับแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้นี่แซ่บพี่น้องเอ้ย กับแจ่วก็แซ่บเนาะ แซ่บ ข้อยกะกินข้าวง่ายกะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ย กะสิได้มานั่งจักเตาะนะ จักเตาะเฮือนบ่เงินพี่น้องเอ้ย บ่เงินเพิ่นกินข้าวยาแล้วกะได้ไปมัดโหตะกร้านะ เดี๋ยวข้อยกะสิได้ขอปิดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ่ายมาหลายแล้วเนาะ กะคลิปนี้ก็ได้เอาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ กะขอขอบมกขอบเจอหลายๆ FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องแตนเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้อันขอตัวไปอันจักเตาะมัดโหก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้